สวัสดีค่ะนางสาวสมัชยาโพทองนะคะ รหัส5306879วันนี้นะคะ จะมาทำการสาธิตการแต่งหน้านะคะ จะแนะนำเครื่องสำอางก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะ blush on นะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่ปัดแก้มนะคะ ส่วนอันนี้นะคะอายไลเนอร์ทำให้ตาดูคม แล้วก็เฉี่ยวนะคะ ส่วนอันนี้นะคะอายแชโดว์ทำให้ตาดูแบบมีเฉดสีนะคะ แล้วอันนี้ก็คือลิปมันทำให้ปากดูชุ่มชื่นส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือแป้งนะคะทำให้หน้าดูแบบเนียนนะคะ จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องลงแป้งฝุ่นที่ใบหน้าก่อนนะคะ ต้องลงให้เนียนมากเลยนะคะ ต้องลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะทำให้หน้าดูเนียน คือพูดคนเดียว ลงไหม พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการลงอายแชโดว์ต่อมานะคะ เอ้ยอายแชโดว์นะคะ อันนี้คือจะไล่โทนสีนะคะ เฉดสีแบบ สีน้ำตาลทองนะคะ ส่วนนี้จะทำให้ตาดูแบบ มีประกายนะคะ เพราะมันจะมีแบบ shimmer เล็กน้อย ต่อยกูด้วย นี่นะคะแล้วต่อไปนะคะ เพื่อให้ตาดูคมนะคะ ก็จะทำการแบบกรีดอายไลเนอร์ลงไปที่ลูกตานะคะ ต้องมองไม่เห็นหน้าเลยก็แต่ง แล้วก็นะคะเพื่อให้หน้าดูมีสีสันขึ้นก็ควรจะปัดแก้มเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือจะเป็นสีออกแนวนุดๆนะคะ จะไม่แดงแล้วก็จะไม่แบบ แรงจนเกินไปค่ะ
ไม่มึงต้องบอกด้วยว่าสามารถเหมาะไปได้ด้วย ไม่พูดหรอกพูด
การแต่งหน้าอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเหมาะได้กับทุกโอกาสนะคะ ที่จะไปเพราะมันแบบเป็นการแต่งหน้าที่อ่อนแล้วก็แบบ ไม่เข้มนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็คือจะทาลิปมันนะคะ เพื่อตัดพื้นที่สีปากนะคะ จะไล่สีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วนี้นะคะ ก็คือจะลงเป็นที่สีเข้ากับ ใบหน้าหรือบนลูกตาค่ะ เพื่อจะได้กลืนกับใบหน้านะคะ
เขามาแจกเขาไม่ดู
นี่นะคะ ก็คือจะเสร็จแล้วนะคะ คือลืมตาค่ะ ลืมตาค่ะ คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การสาธิตการแต่งหน้าขอบคุณค่ะ